วันนี้ลงแพฉันเพลที่หาดท่าเดื่อ วันนี้มาจากขอนแก่น ร่วมคณะทั้งพระทั้งโยมก็ประมาณ 50 รูปคน มาฉันเพลที่หาดคูเดื่อ อำเภอเมืองอุบลราชธานี ล่องแพฉันเพล ที่นี่ นี่กลุ่มคณะญาติโยมที่ร่วมเดินทางมาด้วย จากบ้านผือบ้านสะอาด บ้านเชียง ลงแพอีกลำหนึ่ง
แม่ว่าพันเนี่ยขึ้นแพ้เลย เอ๊ะแพ้แล้ว แพ้ลงพอแล้ววันเนี่ย
ได้ขนาดนั้น
พันเนี่ยขึ้นแพ้เลยครับ กว้างตัว
เขาก็เห็นนี่
ไม่ยัง
หมากกระจับเนี่ยหมากกระจับที่เขาเอาไปขายนำทางรถเนี่ย
อ๋อ
มันกำลังเป็นหมากแล้วพ่อใหญ่แล้วว่า
กระจับ ทำไมเพิ่นนี่บ่เว้าบ่ฮู้จักเลยเนี่ยผมยัง
แม่นผมเบิ่งแล้วมันเป็นใบเพียนแขกมันหมากกระจับฮ้อนว่าซั่น
นี่นะเขาก็เห็นเทียเดียวเนี่ยเห็นต้นมันน่ะ
เออ
มันหวานว่าซั่นแล้วว่าพ่อใหญ่น่ะ
เห็นแต่ภาคกลางเขานั่นเขา
เขาไป
ไปขวดเอาน้ำดินซื่อๆ
แม่น
ครับ
ตอนนี้มันหมากกระจับรุ่นน้อยว่าซั่นแล้วว่า
ซึ่งผมมาขายมันเนื้อสมโปมือผีตัวเพีย
แม่น ซุมน้อยมาขายมันเป็นเขาคุ้ยหน่วย
เขาขั้วลงโค้ง
โค้งๆอันนี้มันรุ่นน้อยว่าซั่น
สมเกิดอยู่น้ำมันรุ่นหน่อย
แม่นรุ่นน้อย
มันรุ่นใหญ่
ซุมเขาปลูกมันสิรุ่นหน่วยใหญ่
มาโลดมาได้มา พระพุทธศาสนาพระเจ้าย่างพระ
เมือง นักปราชญ์
นักปราชญ์ ก็เห็นนี่เหรอเว้ย
ตอนนี้กำลัง ลำเลียงอาหาร เข้ามา เอาไปเลยไปเลยไปเลย มันยังลำเลียงกล้วยตี <laughs> เราเรียกกล้วยมาจากขอนแก่น <laughs> ถือมานำพ่อใหญ่พิมพ์
ไอ้รถตัวนั้นก็ได้30
ไปได้เพราะว่าทุกคน
เอาไปอยู่ตัวจิต
พม่า
แต่ว่าอยู่ได้ปีเดียวหลวงพ่อวัดเรื่อง ให้เป็นเรื่องนี้แหละ
นี่ต้นผ้าป่าอยู่ในแพ
โชเฟอร์มานั่งนี้ เอาไปที่เขาไปตั้งไว้ตรงกลางไป ได้ยินบ่ หาบุญทรง แม่ในปันนี้ที่ร่องนอน มาคน
นี่หยัง
ปันนี้ที่ร่อง
ฮะ
ถามผู้ติดเครื่อง
เอาออกมาเอาออกมา
น้อมขึ้นมาเบิดไปผู้
ลงมาเอาออกซอยนี่เหรอ
อาหารกำลังเลี้ยงอยู่บ่ทันนำ
เอาน้ำเจ้าสิไปขั้นลำไหน
เอาแนบกันครับ
มาแนบกัน
เอามาติดกัน
เอามาติดกัน
เอามาที่ละมาเอาแค่ตัวนี้ออกก่อนนี่
เอาผู้ใดไปถอดเกลือไปหันว่ามันขึ้นรถทั่วถอดไปก็ไปเอา
แม่ขั้ว
เขาเดินได้ด้วยเหรอ ใช่ไหมครับ
ลมบ่มันได้บ่
พระ ได้ยินบ่ พอแล้วละ พระอะไรกินไก่ก็ยุ่ง
เอาไว้เอาไว้หมดเลย
ต้องมาพากินไก่ก็ยุ่ง
นี่พี่นี่
เออนั่นแหละ
พวกนี้มันเป็นอันนั้นเนาะเป็นหาดเนาะคุณลงไปมันก็มีร่องมันลึกคือกันแหละแต่ว่ามูลมันก็บ่ลึกเท่าโขงหลา แต่ว่ากันน้ำก็ลึก ไปมันลึกกับพ่อหาดครับเดี๋ยวนี้ยังบ่ทันเป็นหาดเลยโขงอันเราเห็นนี่คือมันเป็น เหนือหาดเลยลงไปหันสิมีหาดเพราะว่าบางทีสิเป็นซี่โค้งมุ่นโค้งกันใช่มันสิเป็นต้อมที่เป็นหาดเด้ เดี๋ยวเขาสิไปพ่อมุ่นโค้งตั้งสิมีหาด หาดเรื่องหาด
หาดที่รวมทุนครับ จากนี้เราไป
เดี๋ยวได้เห็นคักๆอยู่
หาดมันบ่คือสมัยโบราณเนี่ย เมื่อกี้หาดมันยาวไปหมดคือ
น้ำไหลไปทางไหน
พูดแล้ว ออกแค่โค้งนะ
เขื่อนปางมูลนี่
บ่ครับมัน บ่ได้ดูใช่ครับ แล้วเขาดูตั้งใจ
หลวงพ่อข้ามมานี่อยู่ไกลบ่นี่
โอ้ยก็อยู่โค้งเกียบหมดแล้วเนาะ ห่างจากเมืองอุบลประมาณประมาณ โอ้รถ80 โลถึงบ่แน่ใจจำบ่ได้
เหนือเขาบ่มีครับเหนือมีแต่ต้นบ่มี
ไปโลดไปโลดย่างไปโลด
นี่ถ้าเสด็จ คือเจ้าชายญี่ปุ่นมันเสด็จมันแก่
เอาไปทุ่มมา แข็งแรงแข็งแรงครับ สาธุสาธุ ย่างมาโลดย่างมาโลด ของนั่งเบิดกันบ่รถมาผีได้อีกเด้อ
ได้มานั่งที่ผู้เฒ่า มานั่งนี่ผู้เฒ่ามานั่งที่
เป็นพระเอกเป็นคนฝึกเล่า